แจ่วปลาแดกถั่วลันเตาลวกค่ะ แครอทหน่อยต้ม ต้มเพราะว่า ลวกนานๆเรียกต้ม อันนี้คือปลานิ่นหนึ่งจ้ะ ปลานิ่นหนึ่ง อันนี้แก้วปลาแดกแจ่วปลาร้านะคะ วิธีการทำแจ่วปลาร้าจะให้ไปตรงแคปชั่นค่ะ จะให้ไปตรงคอมเมนต์ดีกว่า เพราะว่าพี่น้องใน Facebook อันพี่น้องใน YouTube สิหาบ่เห็นในแคปชั่น จะให้ไปตรงคอมเมนต์นะคะ คอมเมนต์แรกค่ะ บาย คือเป็นตาแซ่บแท้วะ พ่วน อิช <laughs> สวัสดีจ้าพี่น้องทักทายวันอังคารกับเจ้ยสาวอีสานจังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอหนองพอกนอกเขตเทศบาล คือเห็นตะแกว ผักนี่มีหลายสิ่งอย่างอยู่เด้อป้าด ที่จริงมันมีอันดอกแคมีแครอทมีหน่อไม้ฝรั่งมีบรอกโคลีมีเห็ด มันคือเป็น บ่ชัดมันเป็นเห็นบ่ครบ นี่หาแนวมาตัดอ่านกินกันมา แล้วมันก็สิหล่นลงไป เพราะฉะนั้นเราต้องคุยได้จ้ะ อู้ คุย แจ่วปลาแดกถั่วลันเตาลวกค่ะ แครอทหน่อยต้ม ต้มเพราะว่า ลวกนานๆเรียกต้ม ปลานี่สิกินบ่ปลา เมื่อวานเห็นปลาเชากินปลาเผาค่ะ ก็เลยคืออยากนำ แต่ว่าขี้คร้านเผาเลยนึ่งเอาซั่นเด้ แซ่บบ่แพ้กันค่ะ เห็ด หน่อไม้ฝรั่ง มาส่งหิว เอาจังสิ ยังติดแขว แจ่วปลาแดก ปลานิ่น สตอ อันนี้ เกลือมักไฟ รสดีซีอิ๊วขาว แล้วก็ รสดีซีอิ๊วขาว ซ้ำนั่นจ้ะ ตะไคร้มาถึงค่ะ นกอันนี้ อันห้องแก้แก้ ตื่นเช้าเช้า ห้องแก้แกล้งตั้งตี 5:30 พุ่นพี่น้อง ปาด อู้ ยังอายทวนๆอยู่เด้นี่ เอาจำจำ อ้าว เฮียจ่อยเนาะ ง่ายมันเถอะนะ อันนี้ส่วนท้องปลานิลจ้ะ ท้องปลา มักหลายแซ่บมันมัน มันมันเอ้าว่างไว้นี่ก่อนกลาง โอ้ มักหลาย ตาอินกับตานานมาหาปลาเอามากินกันมั้ง นั่นล่ะ แซ่บ เผ็ด ไปต่อ กินครบแล้วไปผัก ครบแล้วคิดว่า ปลานี่เอือบนัวๆ หมักนานๆค่ะ ให้เขาเข้าเนื้อ อร่อย พักกันยัง ดับคาวค่ะ เนาะ อร่อยมาก แซ่บมากค่ะ ตบถ่ายเด้อข้าวเหนียวเด้อแบบตบถ่ายค่ะ แก้ว เห็ด แครอท อ๋อซ้ำนั่น จวด แครอทถ้าบ่ต้ม ถ้าไม่ต้ม อร่อยอีกแบบนึง แต่ถ้าต้มจะหวานๆนะคะ ข้านทิม <laughs> มือนี่บ่เขียนคิ้วปกติบ่เขียนมือใดเขียนคือผิดปกติ ค่ะ <laughs> รัก